เที่ยวยามถามข่าวตอนนี้ได้ลูกสาวเป็นของเฮาปากไห้มาอุ้มสอยเมียในเป็นอย่างพี่พี่ช่วงนี้ยุ่งงานเป็นบ่คะไม่เห็นไปถามข่าวถามข่าวเมียเลยหรือว่ายุ่งหยังยากหยังบอกมาด้วยพี่
อยากใส่ปุ๋ยอ้อยอยู่
อยากใส่ปุ๋ยอ่อยว่าจันเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนก็พี่ขาเบิ่งดูพุ่นน่ะลูกของเขาหน้าตาน่ารักน่าชังจะตายนะคะเป็นผู้หญิงซะด้วยเห็นบ่คะเนี่ยแต่ว่าคือโผคือโผตัวอุ้มซอยเมียเนี่ย
โอ้ยเว้นมัดถึงกลัวตีบานเนี่ย
มาสั่นเนาะบัดนี้
หยุดเดี๋ยวนี้อีตัวอย่ามาอวด ขันมันเยอะสิส่งกุริคอนใส่กับบานมึงเด้อ มันมันคือกูยังเป็นผู้หญิงคือกูกับแม่ผู้ชายตัว
มาจัง
ลูกไอ้ผู้นั้น
ใช่ลูกคนนี้ไม่ใช่ ลูกพี่กำนันแน่นอน มันต้องเป็นลูกหมา หมาไม่ใช่หมาธรรมดานะหมาขี่เหี้ยนใช่ด้วยนะลูกพี่เนาะ
ขี้เหี้ยนคือมึงในตีเราเนี่ย
จะ
เว้ยก็สมควรแต่พันมาดอกมาฆ่านี่ก็ได้เมาไปเท่าที่เท่าแดนบ้านใดพระว่าหมากับคนเอากันได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยจักแล้ว
คือมึงเคยสันบ่
สองที พากูไป
พี่กำนันขา แสดงว่าพี่กำนันบ่เชื่อว่าเด็กหน่อยคนนี้เป็นลูกของพี่กำนันแม่นบ่คะ
บ่มีทาง
ถ้าพี่กำนันบ่เชื่อแล้วก็เดี๋ยวเข็มพรพาไปตรวจเอเอเบิ่งก็ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข็มเข็มพรไม่ถูกครับ ดี เอ็น เอ ไม่ใช่ เอ ไอ เอ
ฮะ
โอ้ เอ ไอ เอ มันก็ยี่ห้อโทรศัพท์ตัวนั้นแม่นบอก
โอ้ยบักฮาวเอ้ยประกันชีวิตพ่อมึงน่ะ
พี่กำนัน ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะพี่กำนันก็ยอมยอมรับไปมันก็สิ้นเรื่องนะคะแม่นบ่เว้นว่าบ่ แต่ว่าถ้าหากพี่กำนันบ่ยอมรับแล้วก็ ฉันก็สิประกาศไปทั่วบ้านเลยว่า พี่กำนันนะ
สี่แล้วไม่รับผิดชอบ
ว่าเดือดใจเด้อวะ
ข้านี่มึงฟังไหนกันเนี่ยวะ
วางได้ครับพี่กำนันขา
เอาไหนวะตั้ม
เร็ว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 
อ่ะ ไหนไหนเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเธอก็อุตส่าห์บากหน้าบากตาอุ้มลูกอุ้มเต้ามาถึงเฮือนถึงศาล เราก็จะขอรับผิดชอบเอาไว้กันแล้วกัน
ว่าดีใจนะทุกกูจะได้ผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วโอ้ยปาปี้ไปแต่งงานมือนี่รถปั๊บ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 
โอ้ย
ไม่ยังอีกบัด
ฟังมันจบกันนะ ที่ว่ารับไปเนี่ยคือรับลูกของเจ้าไว้เอามาเป็นลูกของเรา แต่สำหรับตัวเธอ เรายังไม่พร้อมที่จะมาเป็นแม่สีเรื่องทางที่ดีเอาลูกไว้แล้วก็ใส่หัวลงไป
อ้าวอ้าวอ้าวโม่แบบนี้มันก็สวยได้พี่กำนัน แสดงว่าไม่ยอมรับเข็มพร เสียเอาตะลูกไปเลี้ยงแม่นบ่
ถูกต้อง
ได้เลยขั้นอยากได้ตะลูกก็ไปเลี้ยงก็เอาไปนี่เอาไป
โอ้ ป๋าผู้เลี้ยงกาเลยกันเลยเด็กน้อยยังน้อยยังโง่ยัง
อยู่ได้หน่อยจะ อ้าวลูกพี่หาอะไรลูกพี่ หาอะไร
หัวลูกกูเด้อ
จับไว้ โอ้ยลูกพี่อุ้มผิดทางครับอุ้มผิดทางนู่นหัวเล็กน้อยอยู่ข้างล่าง
โอ้ยอามเอ้ยแทนที่ดีตกใจยังไม่ยิ้มขาวหวาขาวหวา ปาติโทแม่แต่ลูกเกิดเมื่อกล้าได้
หยุด บ่ต้องบอกเลยบักกำนัน กูบ่คิดบ่ฝันเลยว่าคนจะมึงสิเฮ็ดกับกูได้ถึงขนาดนี้
มึงกูกับไผมา
กูกับมึงล่ะมีปัญหาปะ
สู้เขาลูกพี่
แล้วไป
โอ้ย
ผมเป็นผู้หญิงที่มากูรังแกผู้หญิงเหรอ
บ่ใจนี่ว่า บ่เอาเข็มพรกับบ่สนใจแล้วก็เข็มพรกับบ่แค่ดอกอีแม่ภาษาผัวหาเอามือใดก็ได้แม่นบ่นี่นี่นี่หลายๆจังสิยังมักนี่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 
โอ้ยผู้ใดน้อยสิมาเอามึงเลยเฮ็ดจังสิไปได้เขาเจ้า
บ่เอากระซ้ำคันบ่มีผู้เอาฉันก็สิย่างหาเอาแต่แต่หน้าตู้ข้างนี้จนฮอดหน้าตู้ข้างนี้ย่างหาเอาขึ้นลูกระนาดนี่ก็ได้ตัว
เฮ้ยมึงบอกกูของมึงโป๋ทีเฮ้ย
เฮ้ย กูบ่ย่านโปดอกกูย่านแต่มันเลินนั่นล่ะ มันก็ยังว่าเดี๋ยวพี่กำนัน
ว่า
อันความมีแห่งไม่เคยปราณีใครนั่นเด
มันมันหยาบมัน้มึนดีดีเว้ย
เฮ้ยลองเบิ่งเลย อีแม่คะก่อนสิไปให้ได้เจ็บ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 จักบาทที่ถกขั้นเขียวเฮ้ย ด่ามันนำมกน้ำใจจัก
กูชินแล้วเว้ย
บักกำนันหน้าเป๊ะ อ้วนกับอ้วน ใส่ไม่หยังสุดสีน้ำเงินมึงสบายอยากอายคนแท้ เฮ้ยกูยังขี้เดียดคนอ้วนอยู่ ด่าเจ้าของกันได้ไหม
โอ้ยหาเว้ย
ด่ามันมีพ่อ
บักกำนันคนงา
ว่าตายแม่สุดถึกโฟกัสมัน
อ่อนจะอ่อน ที่สำคัญนะเลี้ยวซ้ายบ้างวะ
โอ้ตายตายตาย
โอ้จะบาดนี่แม่กำนันเลี้ยวซ้ายโอ้จะบาดเนี่ยโอ้ยเลี้ยวซ้าย พี่กำนันจ๋าไปก่อนนะที่รักบ๊ายบายเฮ้ย
ไปพักโลกน้ำไป
กลับไปกำนันเลี้ยวซ้าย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 
โอ้ยสุมมีแอวเลย
เฮ้ย มาแต่พื้นบังลูกน้องอย่าของเนี่ยพุ่นอ่ะ บักสุดที่มึงบอกว่าแม่นสมห่อหา สิบอกไปก่อนเด้อ ซุ่มนี่บ่สวยแต่มันนวดเด้อสิบอกให้เด้อ